ครับผมสวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนสมองสุบอลครับ มาพบมาพอกับ ช่อง YouTube อนันต์ออนทัวร์คือเก่านะครับเนาะ ครับกับผ้าพ่อแม่เอ่ยน้องมาเบิงเอางัวมาเลือกเอางัวหาซื้องัวไปเลี้ยงครับพี่น้องครับ เห็นแล้วอยากได้เด้อครับเด้ออ่ะ นี่ครับเบิงเอาเด้อครับมื้อนี้ครับ คลิปใหม่เปิดโตใหม่บนช่อง YouTube อนันต์ออนทัวร์ครับ ส่วนพิกัดอยู่หม่องใดนั่นเอาก็สิ พาพี่น้อง ไปสอบถามเบิ่งเนาะแต่ว่า มื้อนี้มีแต่งามๆเด้อพี่น้องว่าสิเป็นงัวแม่ม่าน งัวแม่ลูกนี่ครับจังเห็นนี่ครับนี่ ครับพี่น้องแผ่นกล่องพี่น้องเบิ่งจะข้าวเนาะครับ เอาครับต่อจากนี้ไปครับ ราคาสิดีสิงามส่ำใดสิถืกอกสิถืกตาสิใจพี่น้องส่ำใดเนาะ ครับเป็นฟาร์มใหม่ครับเปิดตัวใหม่นะครับเนาะ ไปพบไปพ้อกับเจ้าของเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี FC พี่อนันต์ออนทัวร์นะครับ
ครับผม
แล้วก็ FC น้องนนท์ฟาร์มทางช่อง Facebook
ครับ
นะครับ
เอา
วันนี้นะครับน้องนนท์ฟาร์มมีงัว มา นำเสนอให้พี่น้องนะครับ ได้เรียกซื้อนะครับอยู่ หาเบอร์ด้วยกัน
ครับผม
นะครับ
มื้อนี้เปิดโตใหม่เลยบ่ครับ
เปิดตัวใหม่ครับ
บนช่อง YouTube เลย
บนช่อง YouTube นะครับ
<laughs> ช่องนี้ช่องแรกเลยบ่ครับ
ช่องแรกเลยครับ
นี่เอาครับก็จะไปเสมาครับฟาร์มเฮา ซื้อ
น้องนนท์ฟาร์มครับ
น้องนนท์ฟาร์มเนาะ
ครับ
พี่น้องเด้อครับเด้อ รายละเอียดต่อจากนี้ไปครับนี่คืองัวน้องนนท์ฟาร์มครับ พิกัดบ้านใดครับเฮาอยู่บ้านใดครับ
บ้านหนองใหญ่ตำบลหนองใหญ่อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
บ้านหนองใหญ่ตำบลหนองใหญ่
ครับ
อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์
ครับผม
บัดนี้ช่องทางการติดต่อเฮาเด้ครับ
ช่องทางการติดต่อนะครับ Facebook นะครับน้องนนท์ฟาร์ม
Facebook น้องนนท์ฟาร์ม
ครับเบอร์โทรนะครับ087นะครับ0494148นะครับ
นี่คือเบอร์โทร
เบอร์โทรครับผม
พี่น้องจำบ่ได้ฟังบ่ทันผมขึ้นให้อยู่ในหน้าจออีกทีนึงเนาะ
ครับผม
แล้วช่องทางอื่นนี่ครับมีอีกบ่ ทางลงทางไลน์
นะครับสุริยาภาษาอังกฤษครับผม9420นะครับ
นี่คือไลน์เนาะ
ไลน์
พี่น้องสะดวกโทรสอบถามทางใดต่อจากนี้ไป ได้เลยเนาะทั้ง3 4ทางนี่เนาะ
ครับผม
หรือสิมาเบิ่งตัวจริงก็มาตามที่อยู่แจ้งไว้นี่เด้อครับเด้อพี่น้อง ครับมื้อนี้มีงัวแม่จามเดียวเห็นนี่แม่ลูกอยู่3คมเนาะ
ครับผม
งาม
โคมนะครับแม่ม่าน2ตัว
แม่ม่าน2โตครับเอาครับพี่น้องเขาเริ่มจากทางใดก่อนครับเบอร์ใดก่อน
จากแม่ลูกงามๆเนี่ยแหละครับ
เอาตัวนี้ก่อนเนาะครับเนาะ
ครับผม
เริ่มจากแม่ลูกสวยๆงามๆนี่ก่อนครับนี่ ครับพี่น้องมาเบิ่งกันเลยครับ เบอร์ที่1เป็นแม่ลูกลูกแม่ ตัวนี้ ลูก พ่อใดครับคืองามแท้ครับนี่ตัวนี้
บ่ฮู้นะครับบ่มีพ่อนะครับบ่ฮู้ว่าเพิ่นผสมยังมาไอ้นะครับ
แต่ว่าเบิ่งจากลักษณะท่าทางจากสีจากแสงแล้ว น่าจะเป็นลูกหลอดอยู่เนาะ
ครับผม
น่าจะลูกหลอดครับเพราะมันงาม บัดนี้ตัวแม่เพิ่นนี่สูงหลายปานใดครับ
สูง145บวกครับผม
เห็นเลยเนาะ
ครับ
นี่คือการรับประกันเด้อครับเด้อสูง145บวก ลูกเพิ่นนี่ ได้จักเดือนแล้วครับนี่
ประมาณ4 ถึง 5 เดือนครับ
4 ถึง 5 เดือน โอ้หน้าแม่งามครับ ราคาเขาเปิดไปเท่าไหร่ครับ
โคมนี้นะครับ
ครับ
คลิปแรกนะครับ เปิดที่39,000 บาทส่งฟรีนะครับ150โลครับ
39,000ส่งฟรี150โลนี่คือการส่งได้พี่น้องเด้อบัดนี้สมมติว่าพี่น้องซื้องัวจากเฮาไปนี่ครับ การรับประกันฟาร์มเฮาเด้ครับเฮารับประกันแบบใด
การรับประกันนะครับ ตามสากลนะครับรับประกัน15มื้อนะครับ
ครับ 15มื้อมีแผลใดเนี่ยครับ
ขาทกนะครับ หางดอกนะครับมดลูกออก
โอ้
นะครับ
ให้ว่าทุกแผลเลยเนาะ
ครับผม
เอามาตรฐานตามที่เขาเจ้าเคยรับมาล่ะพี่น้อง
ครับ
นี่ครับ การรับประกันการส่งก็150โลเนาะ
ครับผม
ทุกตัวเลยเนาะ
ทุกตัวครับ
อ่ะครับบัดนี้ผมสิพาพี่น้องย่างเบิ่งอ้อมเบิ่งราคาเท่าไหร่ก็ครับตัวนี้
ตัวนี้39,000ครับเปิดไป
39,000ด้วยครับเอานี่
นะครับเชื่องดีนะครับ
โอ้ยดึงลูกขึ้นมาป้าลูกเชิดดีแท้พี่น้อง
ลูกงามครับพี่
เบิ่งเด้อครับเด้อหน้าขานี่ดำเต็มเลยเนาะของขาแม่ครับผู้ลูกเชิดงามครับ ผมว่าน่าจะเป็นลูกพ่อเก่งเติบด้วยนี่ นี่ครับนี่ โอ้ข้อเป็นข้อเลยพี่น้องเบิ่งขา เล็บครับโอ้ขาเล็บหน้าขาดำเด้อครับน้ำล่างนี่เต็มตาครับ อิ่มอิ่มขนาดนี้ครับ น้ำล่าง
บ่มีนมจริงนะครับพี่
โอ้แผ่นหลังสวยหาถึง6 เดือนติ
4 ถึง 5 เดือนครับพี่
4 ถึง 5 เดือนไหมพี่น้อง4 ถึง 5 เดือนได้นี่มันแข้งมันขาด้วยครับเด้อ
เชื่องดีครับ
เล็บนี่เล็บมาเลยตัวนี้
ครับ
เล็บสักจึกเลยดึงมาพี่ครับ ดึงมาพี่ ไปหาหมู โอ้ว่าเนี่ยเบิ่งบันทายเพิ่นเด้
มาแม่ลูก
เอาอะไรมาหาแม่เบิ่งครับบัดนี้ผู้หนาหนาครับงูหน่อยตัวนี้คันแม่นมีใบนี่เนาะลูกเก่งพอเก่งเติบครับตัวนี้พอเก่งเติบพุ่นอ่ะบันทายไหมโอ้มากมากินนมเลยเนาะเบิ่งเบิ่งนะครับเด้อนี่คือโคนหางครับ39,000ครับพี่น้องต่อรองได้ผู้ใดได้คมนี่ไปนี่พึ่งพอใจแน่นอนเลยครับ ผมว่า
ครับแม่เพิ่นหางสีอยากกดจะหน่อย
วันนี้มาเบิ่งแม่ครับบัดนี้ สูงร้อยเท่าไหร่ก็ครับ
145บวกครับ
แม่สูง145บวกให้คดหมดเลยครับ
นี่ครับ
อ๋อนิดหน่อยนิดนึงนิดนึง
ครับผมนะครับเชื่องนะครับใบได้รูปได้นะครับเห็นนมได้นะครับ
โอ้นมถือว่าดี
ครับ
ลูกเพิ่นหนาตัวที่เท่าไหร่ก็ครับตัวนี้
ลูกตัวที่สองครับ
ตัวที่สอง
เพราะตัวนี้ให้ลูกตัวแม่หมดคือตัวครับ
อ๋อตัวแรกกับตัวแม่
ครับผม
โอ้แม่เพิ่นก็ตกน้ำเลี้ยงนิดนึงเนาะ
ตัวน้ำเลี้ยง
แต่ว่าเรื่องสีนี่รับประกันเลยครับ ผู้ใดได้ไปนี่พึ่งพอใจแน่นอนครับสีนี่ เป็นสีที่แดงซ้ำๆนะพี่น้องแดงซ้ำๆจุ่มกุ้มเลยนี่โอ้ได้คมนี่ไปนี่คักคักหน้าสวยหน้าสวยครับ แต่ว่าลูกยกดีดีอ้างแขกดีดีครับลูกอ่ะพูดนะ เนี่ยครับเบิ้งนี่เพิ่นยืนด้วยครับยืนธรรมชาติด้วยครับนี่คืองัวยืนงามครับดากยกขึ้น ข้อนี่โอ้ยข้อหนาดีครับราคานี่ผมว่า ต่อรองได้นี่ถือว่าดีละส่งฟรีอีก150โลเนาะ
แม่นครับ
การรับประกันกะ15มื้อเด้อพี่น้องเด้อทุกแผลครับมดลูกกันรับประกัน นี่คือฟาร์มน้องนนท์ฟาร์มครับเปิดโตมใหญ่เปิดตัวไม่บ่ว่าพี่น้องสิ มักมันบ่เนาะแต่พอมาคักอยู่ในคมนี่เนาะ กับราคานี่มาคักอยู่นี่ครับ เอาพี่น้องสามารถติดตามเลยได้ครับน้องนนท์ฟาร์มก็สิ ออกสู่สายตาพี่น้องไปเรื่อยๆเลยครับหลังจากคลิปนี้ไปเนาะ ครับพี่น้องครับเบอร์ที่2โฮม2เบอร์2ครับกับเป็นชุดแม่ลูกลูกแม่คือกัน แม่นี่ กับลูกแม่งามคือกันเด้ครับมาครับมาหยับมาเบิ่งลูกเด้อครับเด้อ โอ้แม่นี่กับลูกเขาท่าครับมื้อนี้ น้องนนท์ฟาร์มครับมีแตะลูกงามๆเลยครับมื้อนี้แดงๆเลยเนาะ ตัวนี้ลูกพ่อใดครับ
อันนี้ก็บ่ฮู้จักคือกันครับพี่ครับ
อันนี้ก็บ่มีใบบ่มีหลักฐาน
แม่นครับซื้อมาเพิ่นบ่เอาหลักฐานให้ก็คือ เอาตามความเป็นจริงเลยครับ
เอาตามความเป็นจริงเลย
ครับผม
อายุจักประมาณจักเดือนครับ
ประมาณ3 เดือนครับพี่ตัวนี้
ประมาณ3 เดือนโอ้แม่มันทงพันทับประมาณนี้เนาะ
น่าจะว่าท่านทับครับพี่
ประมาณ3 เดือน ลำตัวยาวดีครับแม่นี่ข้อหนังหนา ลูกตัวที่ใดเพิ่นเนาะครับ
น่าจะ3ครับพี่
ตัวที่3ติ
ครับผม
โอ้น่าจะตัวที่3แม่นี่สูงหลายปานนี้ครับ
สูง143บวกครับแม่นี่
แม่สูง143บวก
ครับ
ราคาครับเบอร์ที่2ครับ
แม่นี่นะครับเปิดไว้ที่29,000 บาท
29,000โอ้ราคางามด้วยครับเด้อ
ส่งฟรี150 โลเหมือนเดิม
การรับประกันการส่งคือกันมาทุกตัวเนาะ
ครับผม
มาเบิง แม่เพิ่นก่อนไก่เนาะ
ครับ
คอแข้งขาดีเด้อครับเด้อ ขอบตาดำขอบหูดำ แม่นี่ลำตัวยาวครับ ลำตัวยาวน้ำไต้น้ำรางยาวอาดลาดครับ นมนี่ก็ถือว่าดีเด้อพี่น้องนี่ คอแข้งขาเล็บนี่ครับพี่น้องเบิ่งไปน้ำกันเนี่ยครับเจอหางจูดินเลยแม่นี่เนาะ สีแดงพอดีครับ เครื่องดำ นี่ครับเครื่องดำนะครับแต่ว่าลูกโอ้แดงครับ ลูกนี่แดงช้ำๆเลยพี่น้องลูกอ่ะ นี่ ลูกเพิ่นเอาไปใช่ละ เดี๋ยวเด้อครับเด้อเดี๋ยวได้ลูกมาอีกเบิ่งพร้อมๆกับแม่ทีหนึ่งเนาะ นี่แม่หนางามด้วยครับนี่
เชื่องครับ
ขอบตาดำของเพิ่นโอ้คุณดีเนาะ
เชื่องสุโตครับอยู่นี่
คุณ งัวคุณจังซี่มันก็เป็นตา
คุณนะครับจับได้เรียนได้สุโตนะครับ
เป็นตาไปเลี้ยง ผู้เฒ่าบ้านเฒ่านี่จับง่ายบายง่ายเนาะ นี่ครับลูกเอาอะไรลูกมากก่อนครับนี่โอ้ลูกบ่ธรรมดาครับมื้อนี้ น้องนนท์ฟาร์มครับเปิดโต สู่สายตาพี่น้อง คันเห็นเราอยากได้ก็ทักมาเด้อครับเด้อ ส่วนเบอร์โทรศัพท์ผมขึ้นไปนี่เลยครับนี่ในหน้าจอนี่ ลูกมือนี่ก็สิยากแน่จังน้อยเพราะมันหลายตัวเนาะ หยอกกันด้วยครับนี่นี่นี่ โอ้เขาทาเขาทาเนื้อหนังหนาครับ ย่างน้ำเบิ่งไงตัว นี่ครับคอแข้งขาเรียบดีดี สีนี่ ซ้ำกันกับตัวแรกเลยครับคุณอะ คุณอะ นี่ครับงัวหน่อยหลายตัวด้วยครับเรียนหยอกกันจักหน่อยเนาะครับเนาะ ครับพี่น้องครับบ้านนี้มาเบิ่งเบอร์ที่3โอ้สวยด้วยครับเด้อ แดงมื้อนี้งามๆเลยครับมื้อนี้ทำกลางบรรยากาศครึ้มค่าครึ้มฝนนะครับคันแม่นแดดนี่ใส่แว่นตาเบิ่ง เบอร์ที่3ครับลูกงามแม่นี่จะน่าจะติดไทยเนาะ
แม่ติดไทยอีกหน่อยครับ
แม่ติดไทยมาเด้อครับเด้อแต่ว่าบ่แม่นไทยน้อยเด้ ไทยใหญ่
ใส่140คือกันครับตัวนี้
มื้อนี้ลูกสาวเพิ่นนี่ได้จักเดือนแล้วครับนี่
ลูกสาวประมาณ 3-4 เดือนครับผม
3 ถึง 4 เดือนอันฮู้พ่อเพิ่นบ่ครับ
บ่ฮู้จักคือกันครับ
โอ้บ่มีพ่อเด้อครับเด้อบ่มีหลักฐานเฮาก็บ่ได้สวมเนาะ
ครับผม
บ่มีก็คือว่าก็ตามบ่มี ลูกตัวที่ใดเพิ่นครับนี่
ลูกแรกครับ
โอ้แม่นี่ลูกแรกได้สดเด้อครับแม่นี่ ได้สดเบิ่งเบิ่งครับเบิ่งลูกข้อนี่ น่าจะลูกพ่อดีเติบอยู่ เบิ่งเบิ่งจากสีจากแสง เบิ่งจากหน้าตานี่ครับหน้านี่ท่านสมัยเด้อครับหน้ากะโหลก คอเชียงขาเล็บดี กล้ามเนื้อดีโพนดีงูหน่อยตัวนี้ เกิดกับแม่สูงหลายปานใดครับ
140บวกครับ
แม่สูง140บวกเป็นลูกแรกเพิ่นเนาะ
ลูกแรกครับ
แรกราคาเบอร์3เปิดหลายปานใดครับ
เปิดไว้25,000 บาทครับ
25,000เอาพี่น้องเบิ่งอยู่อยากได้สนใจด้วยครับเด้อทักมาครับนี่น้องนนท์ฟาร์มครับ หา งามๆแม่ลูกแบบนี้มาให้พี่น้องครับนี่ บ่แม่นเพิ่นคัดมาให้แน่อยู่เด้นี่เนาะ พี่น้องมื้อนี้บ่แดดเด้ครับ
มันเที่ยงโตๆครับ
มันบดนี่แม่ตัวนี้น่าจะมี ตำหนิอยู่เด้ผมเห็นอยู่
ครับ
นี่หูเพิ่นสอยเด้อครับเด้อ
หูสอยนะครับ
นี่ก็บ่ใช่ปัญหาครับให้ลูกงามปานนี้
ครับ
ใส่สร้างหัวมันแล้วให้ลูกงามปานนี้เนาะ
ผมหูอะไรที่น้ำบักจับนะครับพี่
มาเบิ่งคอเป็นแข้งขาแม่จักหน่อยเด้อครับเด้อ นี่คอแข้งขา ถือว่าดีเล็บดี โอ้นมมีตุ่มขิงวันตุ่มหนึ่งครับด้านขวาเด้อครับเด้อนี่นมมีติ่งหนึ่ง นอกนั้นบ่มีหยังครับ
ครับผม
ให้ลูกงามอีกต่างหาก ครับมื้อนี้โฟกัสกันอยู่ที่ลูกเลยเหรอครับมื้อนี้ คุ้มค่าแน่นอนราคาได้ก็ครับ
25,000 บาทครับ
25,000นี่ครับโอ้คุ้มค่า ได้สองตัว
150 โลคือเก่า
โอ้โค่นหางไหม ต้นหางสวย นี่ครับ เล็บลูกก็งามเลยเนาะโอ้มันนี่มีแต่งัวคองามๆเลยครับนี่ มีแต่คอดีๆเล็บดีๆเลย พี่น้อง นี่งามบ่ คอนี่หนาเลยครับ น่าจะเป็นลูกหลอดด้วยหรอกครับสามตัวมันนี่หนาลูกหลอดทุกตัวผมว่า เบิ่งจากสีสันเบิ่งจากกล้ามเนื้อเบิ่งจากหนังนี่ งามสุดโตนี่ครับนี่ มันนี่โฟกัสกันที่ลูกนะครับเด้อเบอร์หนึ่งครับผู้ใดได้ไป โทรก่อนเดี๋ยวก่อนนะครับเด้อเบอร์หนึ่ง โทรก่อนเดี๋ยวก่อนครับนี่เบอร์หนึ่งนี่ครับงามอีหลีครับ ประเภทเกรดพรีเมียมครับเบอร์หนึ่งเกรดพรีเมียมนี่ครับนี่ งามอีหลีครับเบอร์หนึ่งนี่ เต็มตา มาเบิ่งตัวจริงนี่รับรองว่า ผู้ใดเห็นน่ะเอาแท้ครับขันหางวดไปเลี้ยง วันนี้สิพาไปเบิ่งแม่ทองเนาะ
แม่ท้องครับผม
แม่ม่านอีกสองโคมครับพี่น้องอีกสองตัวครับไปเบิ่งครับ ครับพี่น้องครับบัดนี้หลังจากเบิ่งแม่ลูกลูกงามๆแล้วครับพี่น้องหางวดไปเลี้ยงครับมื้อนี้อย่าลืมด้วยครับเด้อ แนะนำเลยครับ น้องนนท์ฟาร์มครับตัวนี้เป็นงัวแม่ม่านบ่ครับ
แม่ท้องนะครับ
ท้องจักเดือนครับ
แม่นี่ท้อง5 เดือนครับ
ท้อง5 เดือนกับพ่อใดครับ
ฮิวโก้ครับตัวนี้ครับ
โอ้ตัวนี้มีใบบ่
มีใบครับมีหลอดครับ
เอาครับ บานเนี่ยแม่ม่านนี่มีใบด้วยครับเด้อ ท้อง5 เดือนเป็นท้องที่ใดเป็นครับนี่
น่าจะท้องที่สองครับ
น่าจะต้องที่สองเนาะ
ครับ
ความสูงนี่น่าจะประมาณ
147บวกครับ
เห็น นี่คือประกันความสูง147เนาะ
แม่นครับ
ราคาเขาเปิดหลายปานใดครับ
ตัวนี้เปิดไว้25,000 บาทครับ
25,000ครับพี่น้องได้ไปรุ่นกันแค่เพศครับ เรื่องทองเนี่ยเขารับประกันให้100%ครับ
ตรวจท้องเรียบร้อย
ตรวจท้องให้เรียบร้อยด้วยครับเด้อใบเบอร์มีด้วยครับตัวนี้ ความสูงตามที่บอกไว้ครับพี่น้องลงรถไปวัดเบิงซะก่อนเนาะ
ครับผม
แม่นี่ลักษณะคือ เพิ่นเป็นงัวตัวสูงตัวใหญ่ครับบัดนี้ติดโบสหลายครับ ว่าสิเป็นขอบตาขอบหูครับนี่ดำปื้อๆหน้าขาดำเต็มเด้อครับเด้อนี่ หน้าขาดำเต็มเล็บนี่โอ้ถือว่าสักดีเด้อนี่เนาะ เบิ่งช่วงล่างครับ น้ำล่างก็เหย้าอาดลาดดีเด้งัวคุณดีบ่ครับนี่
คุณดีครับผม
โอ้งัวเชื่องคุณดีพะนะ
จับได้เล่นได้
จับได้บ่
ครับผม
นี่ครับอ่ะนี่
ครับ
นี่ครับเจ้าของเพิ่นใบ
หูนะครับบ่ถึงปากนะครับ
พอดีพอดีเลย
ครับ
ราคากับพอดี
ครับ
มาเบิ่งท้าย มาเบิ่งท้ายจังหน่อยครับอ่ะ นี่ครับ เครื่องก็ดำล่ามผมเด้เนาะ
แม่นครับ
นมบ่มีติง โอ้บายได้สุหม่องเลยตัวนี้เนาะ
ครับ
ฝ้อยหางนี่ถือว่าอูรั่วเด้อพี่น้องเด้อนี่ข้อเล็บแบบนี้แหละครับนี่ เอาครับเอาไปรุ่นเพจเด้อพี่น้องเด้อ ได้ไปรุ่นใช้เพจเด้อครับในราคาอีกทีนึงครับ
25,000 บาทครับ
นี่ครับราคาสวยๆเลยครับต่อรองได้อีกส่งฟรีอีก150โล กล้ามเนื้อดีเอาลองยางจากบาทมั้งครับ
ยางลงยาง
ราคามันถก <laughs> ราคามันยางบ่งาม เอาให้พี่น้องเมืองจะเข้าเนี่ย
ครับยางสวยครับผม
นี่นะครับเด้อ
ยางเหยียด
เป็นงัวแม่ใหญ่เติบครับ147นี่กับบ่ธรรมดาครับ เกินมาตรฐาน <laughs> ปกติ141 42มาตรฐาน115นะครับเนาะ นี่ครับเอาโค้งสางใหญ่ครับลูกมาพ้นมา กับผิวโกนมาก่อนฮะ
แม่นครับ
เนี่ยกับผิวโกนมันอาจจะใหญ่เลยครับแม่นี่ว่าแม่เพิ่นก็งามใหญ่25,000บาทติโอ้พี่น้องเบิ่งแล้วก็ อยากได้ก็จริงกลางมันเลยครับนี่เปิดขึ้นอยู่นี่ละ ช่องทางการติดต่อก็ ทางไลน์ตามที่แจ้งไว้ต้นคลิปแล้วครับ วงเฟซสะดวกทางไหนโทรได้เนาะครับเนาะ พี่น้องอยู่ต่างประเทศเบิ่งอยู่อยากได้ก็อยากซื้อไว้ครับ ทราบมันราคาบ่แพงปานใดเนาะ นี่
ซ้ำมันเถอะครับ
ทราบมันถึก <laughs> ที่ว่าตะกี้มีแต่40,000เด้พี่น้องตะกี้ก็ได้เอา
ครับ 40,000ยังต่ำกับ35,000ครับ
ครับ รุ่นนี้ ตะกี้หาทายง้วทองรุ่นนี้ไม่ละ50,000เด้ครับบ่ได้ตัวกันครับ รี่คลิปเบิ่งอะไรครับพี่ปีกายปีก่อนนี่ เด็ด สวยเลยครับน้องนนท์หามาฝาก เอาไปเบิ่งคมต่อไปครับบัดนี้ ครับเบอร์สุดท้ายมาครับบัดนี้
เบอร์สุดท้ายครับ
เบอร์ที่5เนาะ
ครับ
ครับพี่น้องเบอร์ที่5เป็นง้วแม่ม่านแม่ทองท้องจักเดือนกับพ่อใดครับ
แม่นี่ทองกับช็อกโกแลตครับ
ช็อกโกแลตจักเดือนครับ
6 เดือนนะครับ6 เดือน
โอ้ท้องกับช็อกโกแลต6 เดือน ลูกในท้องนี่ตัวที่ใดเพิ่นครับ
ประมาณตัวที่3ครับ
ตัวที่3
ครับผม
ลูกในท้องตัวที่3ความสูงครับ
143บวกครับ
โอ้มาตรฐานครับ140ขึ้นนี่มาตรฐานเลยครับเด้อโอ้ข้อหนาเนาะ ลักษณะพิเศษครับติดโบจัดที่กันขอบตาขอบหูหนาขาครับ น้ำไตน้ำลางแม่นี่ เป็นงัวโพนด้วยครับเด้อ
คนว่าหนาครับ
งัวโพนดีครับนี่ แหละตำราพุทธว่า ทองสร้างอ้างดีกินยาเก่งให้ลูกงามครับนี่แหละเขาตำราเลยครับข้อไล่สายบอยทำตัวนี้เนาะ
ครับ
ราคาเขาเปิดหลายไปไหนครับ
ตัวนี้เปิดไป25,000คือกันครับ
25,000โอ้25,000ในงวดระดับนี้นี่ถือว่า นมงามๆเป็นตัวนี้เนาะ เปื้อนขาใหญ่ได้พี่น้องเด้อเปื้อนขาใหญ่เล็บสวย นี่แม่นี่ย่างโชว์ได้ครับนี่ เบิ่งการย่างเลยครับนี่ ย่างดีบ่มีบิด บ่บิดบ่เบี้ยวครับ ย่างดีโอ้หน้าขางามสุดโตมื้อนี้เนาะ นอกตั้งปานงัวผู แผ่นหลังกว้างครับแม่นี่แผ่นหลังกว้างหน้าใหญ่ กะโหลกใหญ่แต่ว่าเขามันออกกลางๆจักหน่อยเนาะ
ครับ
โอ้เป็นตายลูกงามถึงฮะ
ฮัลโหลงามครับว่าเขาบีบ
พี่น้องไป ม่านนี่รุ่นแค่เพศด้วยครับมีแต่พอดีๆใบนี่มีสุโตเนาะ
พี่สุโตครับแม่ม่าน
ใบทับนี่หลักฐานมีสุโตด้วยครับเด้อ นี่ครับ25,000วะติ
25,000ครับ
โอ้เขาทาตัวเนาะ
เรื่องดีสุดตัวครับ
25,000นี่งัวงามๆแม่บักใหญ่โพนดีเสียแม่ตัวนี้ โอ้ตัวนี้ลึงเพิ่นกะดำเด้ครับโบถอดลึง
บัวถอนลึงครับ
ตัวนมคืองัวใหม่ๆเนาะ
ครับนม
นมคืองัวลูกสองนี่แม่นบ่
แมนครับ
นมงามๆครับตัวนี้
น้อยๆครับ
โพนใหญ่มันถ่ายดีเครื่องดำล่ามเลยพี่น้องเนี่ยพุ่นน่ะโอ้ตัวนี้ให้ลูกเด็ดเถอะเด้อครับนี่ซุ่มข้อไล่ๆเขากลางๆ เขาเป๋ๆเขาบีบีเครื่องดำล่ามนี่ครับให้ลูกนี่บ่ต้องห่วงครับนี่25,000ครับสองตัวคันเหมาไปเลยแม่ม่าน
จัดโปรสำหรับคลิปแรกนะครับพี่
คลิปแรกครับ สมมติว่าเอาแม่ม่านสองตัวตัวละ25,000นี่เอาไปสองตัวเลย
สองตัว47,000 บาท
สองตัว47,000
ครับ
ปกติคันเฮาเอาไล่ตัวนี่มัน50,000เนาะ
แม่นครับ
นี่พี่น้องเหมาไปเลยครับบ่ได้ต่อกันซ้ำครับลดให้เลย47,000แม่ม่านตัวนี้กับตัวพุ่นเนาะ
แม่นครับ
โอ้เด็ดครับ <laughs> เปิดตัวไหมครับ สมซาสมลือ เปิดให้โลกจำไปโลดเนาะ
แม่นครับ
เอาให้พี่น้องจำด้นๆเนาะ
ให้พี่น้อง
เปิดราคาต่ำๆให้พี่น้องนี่ติดตาม
ครับ
ว่าซื้องัวจากน้องนวลฟาร์มนี่ได้งัวเกรดดีราคาพอฟัง
ครับผม
บ่แพงบ่เวอร์จนเกินไป
ครับ
เนาะแต่มื้อนี้ผม
ครับ
พี่น้องเมืองอยู่ด้วยครับอย่าลืมนะครับ แม่ลูกมื้อนี้เด็ดอีหลีครับเพิ่นหามาเปิดตัวโดยเฉพาะเลยคัดมา
ครับมาให้พี่น้องโดยเฉพาะ
คลิปต่อๆไปก็น่าจะมาประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้ครับ
หาประมาณนี้เนาะ
ครับที่เน้นงามๆคือเก่า
อืม
ครับผม
ครับพี่น้องครับเดินทางมาถ่ายคลิปครับน้องนวลฟาร์มครับมีหยังฝากพี่ตัวน้องอย่างบ่ครับ
เมื่อนี้นะครับเป็นคลิปแรกนะครับก็ฝากพี่น้องนะครับ ติดตามน้องนนท์ฟาร์มในเด้อนะครับ เป็นฟาร์มใหม่ แต่ว่าแห่งบ่แม่นในหอยเก่า <laughs> นะครับก็ซื้อขายงัวมาโดนอยู่
ครับ
นะครับเพิ่งจะมาไทยนะครับ เป็นน้องเจ้าของ
อืม
นะครับกะสิหางัวงามๆนะครับจังสี่ล่ะมาฝากพี่น้องเอาราคาพอฟัง
ครับผม
นะครับบ่ได้ส่งไกลหลาย แต่ว่าแห่งบ่เปิดราคาสูง
อืม
นะครับ เพื่ออยู่ได้ทั้งสองฝ่าย
ครับผม
นะครับสุดท้ายนี้ก็ฝากพี่น้องนี้เด้อนะครับ
ครับผม
ครับผม
ครับพอกันคลิปไหมคลิปต่อไปครับผมอนันต์โทษน้องนนท์ฟาร์มครับสวัสดีครับผม